อ่ะเดี๋ยวที่พี่ถามเข้ามานะว่าอาการที่มันสวิงไหลเนี่ยมันเป็นจากอะไรเกิดจากอะไร ตอบพี่คนที่โทรมาเมื่อกี้นะผม จำชื่อไม่ได้พี่ผมขอโทษทีครับ เอ่อก็จะมีเพจตัวเนี้ย ที่ผมบอก ที่มันจะรั่วตรงวาล์วเพจกับชั่วชุดบล็อกตัวนี้ นะ ดูง่ายๆก็คือเวลาเปิดนะก็ตัวนี้จะเป็นฝาบนนะ มันจะอยู่ท่านี้ความลงก็เปิดน็อตหกเหลี่ยม ห้าตัวเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะ ง่ายขึ้นมาจะเป็นลักษณะนี้เลย เพจอยู่ท่านี้มันก็จะมีโอลิงอยู่ สองตัวนะตัวนี้รุดหายไปแล้วตัว อันนี้ครับเปิดมาแล้วก็ เช็คตัวนี้พี่ตัววาล์วเนี่ยว่ามันสึกมากสึกน้อยครับปกติมันต้องไม่เป็นเส้นนะครับมันจะเรียบเลยแต่นี้ก็มี เป็นเส้นเป็นร่องบ้างอยู่พอสมควร แต่ถ้าเกิดลึกๆจัดๆเลยมันก็จะเห็นได้ชัดนะครับเป็นรอย ตัวนี้กับตัวเสื้อบอกนี้ ถ้าน้อยก็สามารถขัด พอใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันลึกเกินก็แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า ไม่แพงครับอะไรตัวนี้ เนี่ยดูหลักๆสองตัวนี้แต่เวลาใส่ต้องระวังนะพวกเข็มพวก ลูกสูบอะไรพวกนี้มันจะล่นนะกับแผ่นเบรกตัวนี้ ใส่ตรงร่องอย่าให้ทับอย่าให้หนีบครับ แล้วก็สปริงพวกนี้อย่าลืม ประมาณนี้พี่ เดี๋ยวถ้าใส่ไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวโทรมาสอบถามกันอีกครั้งแล้วกันพี่